ไปต่อกันที่อดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษเดวิด เบ็คแฮมค่ะ เขาออกสปอตโฆษณาตัวใหม่เป็นสปอตโฆษณากางเกงชั้นในค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เขาไม่ได้แสดงคนเดียว เขาดึงดาราตลกชาวอังกฤษมาร่วมแสดงด้วยค่ะ เดวิด เบ็คแฮม อดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษนะคะ ก็ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์มากมายค่ะ ล่าสุดก็ปล่อยสปอตโฆษณาชั้นในชาย ดี แอนด์ จี Brief ออกมาให้สาวกได้ติดตามกัน เนื้อหาในโฆษณาก็ออกแล้วดูขำขันนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดวิด เบ็คแฮมเขาเจอเชิญเจมส์ คอร์เดน ดาราตลกชื่อดังของอังกฤษมาร่วมแสดงด้วย แล้วก็นำชื่อเจมส์มาตั้งเป็นคอลเลกชันด้วยค่ะ
Spend your life
และก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะว่าเดวิด เบ็คแฮมเขาก็สวมอันเดอร์แวร์แล้วก็โพสท่าสุดเท่ในหลากหลายแอคชั่น ดูแล้วเท่หล่อแล้วก็สมาร์ทสุดๆ ขณะที่เจมส์ คอร์เดนก็บทบาทก็ตามเอกลักษณ์ค่ะ สร้างความขบขันนะคะ เพราะว่าด้วยหุ่นที่อาจจะไม่ได้ฟิตเฟิร์มสักเท่าไหร่ออกตุ้ยนุ้ยเบาๆ แต่ว่าก็ยังดูดีเมื่อสวมใส่อันเดอร์แวร์คอลเลกชันนี้ทำให้ดูดีขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเดวิด เบ็คแฮมถือเป็นไอคอนของวงการแฟชั่นโลกไปแล้วค่ะ ล่าสุดก็ได้รับเลือกให้เป็นผู้ชายที่แต่งกายดีที่สุด หนึ่งใน ห้าสิบ ของโลกจากนิตยสาร จี คิว นอกจากนี้แบรนด์แฟชั่น ดี แอนด์ บี เซเว่น ของตัวเองก็ยังโด่งดังด้วยนะคะ และก็ยังเป็นเจ้าของแบรนด์วิสกี้รวมทั้งก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเสื้อผ้าระดับโลกมากมาย ทั้งๆที่ในวันที่ สอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้จะมีอายุครบ สี่สิบ ปีบริบูรณ์แล้วก็ตามค่ะ แหมเขาเรียกว่ายิ่งอายุมาก ยิ่งดูดีแถมมีธุรกิจมากมาย รวยไม่รู้จะรวยไปไหนแล้วค่ะสำหรับเดวิด เบ็คแฮมค่ะ